ช่วยต่อยอดธุรกิจแล้วก็ต่อยอดฟังก์ชันของกระจกชนิดนี้ไปได้อีกมากครับ
ก็ได้องค์ความรู้นะครับ เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความพึงพอใจ เพิ่มยอดขายให้กับทางบริษัท
ผมชื่อพลัดเลียวกิจสิรินะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายนวัตกรรมของบริษัทไทยเทคโนกลาสกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ ที่บริษัทเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตกระจกแผ่นเรียบนะครับสำหรับงานก่อสร้าง กระจกของเราเนี่ยก็จะถูกใช้งานหลากหลายนะครับในตัวอาคารอย่างเช่น ตัวที่เป็นประตูหน้าต่างนะครับ หรือเป็น partition กั้นระหว่างห้อง หรือเป็นกระจกที่กุผนังนะครับ เรายังมีการใส่ตัวมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเราด้วยการออกแบบและดีไซน์นะครับ เราก็จะมีกระจกที่มีดีไซน์ที่หรูหราโดดเด่นนะครับ สามารถออกแบบเองได้ รวมถึงเรื่องของกระจกที่มีฟังก์ชันพิเศษ อย่างเช่น กระจกที่เน้นความปลอดภัย เน้นการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็เรื่องของการป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้ที่อยู่อาศัยภายในอาคารอีกด้วยครับ เนื่องจากสินค้าของเราเนี่ยครับเป็นกระจกที่ใช้ในอาคารนะครับ ก็คือเป็นกระจกสำหรับการกุผนังนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยถูกนิยมใช้ในในการกุผนังที่เป็นผนังครัวนะครับ แล้วก็ผนังที่ใช้ในออฟฟิศสำนักงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเล็งเห็นว่าตัวกระจกของเราเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ในการที่จะเป็นไวท์บอร์ดในการประชุมนะครับ หรือว่าฝากโน้ตทิ้งไว้ได้ จากการที่เราเล็งเห็นความต้องการของลูกค้าตรงนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปในตัวกระจกชนิดนี้เนี่ยแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจมากขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่มากขึ้นด้วยเนี่ยเราก็น่าจะสามารถต่อยอดตัวธุรกิจของเราไปได้อีกนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการวิจัยตัวผงแม่เหล็กสำหรับในการผสมในสีที่จะไว้เคลือบหลังกระจกนะครับ จะทำให้มีฟังก์ชันที่แม่เหล็กสามารถดูดติดได้ ฟังก์ชันตรงนี้เองเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการประชุมงาน ตัว magnet มันดูดติดนะครับ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อความหรือติดบอร์ดเอกสารอะไรต่างๆ ได้ ก็น่าจะช่วยต่อยอดธุรกิจ แล้วก็ต่อยอดฟังก์ชันของกระจกชนิดนี้ไปได้อีกมากครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเขมฤทัย ถามพัฒน์ อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม คณะวิทยาศาสตร์ และก็เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัย วิทยาศาสตร์ประยุกต์ และวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อคำตอบของสังคมค่ะ ทางเราก็ได้รับการติดต่อจากบริษัทไทยเทคโนกลาสกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ ผู้ประกอบการนะคะก็มีความต้องการที่จะให้กระจกเนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษ โดยที่อยากจะให้กระจกนั้นมีคุณสมบัติที่จะสามารถมีสีสันให้เลือกได้ ใช้ลักษณะเป็นบอร์ดได้ในการที่เอาแม่เหล็กมาติดได้อะค่ะ เพื่อทำให้ตอบโจทย์กับพนักงานในบริษัทเวลา discuss งานกันอะไรประมาณนี้ จึงเป็นที่มาที่ทำให้ทางเราอะค่ะอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านวัสดุศาสตร์ที่มีอยู่อะค่ะมาในการพัฒนาสีแม่เหล็ก เพื่อใช้ในการพ่นเคลือบให้กับกระจก โดยที่ใช้วิธีการที่สามารถ upscale ได้ง่าย แล้วก็มีต้นทุนต่ำค่ะ
ในส่วนหนึ่งนะครับทางบริษัทเองเนี่ยก็ได้องค์ความรู้นะครับที่เป็นองค์ความรู้ในเชิงระดับงานวิจัยนะครับเราเองเนี่ยเราก็มีแผนกที่เป็นแผนกนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิจัยที่ทางอาจารย์เนี่ยได้ส่งมอบมาให้เรามาเนี่ยเราก็จะเอามาจับคู่กับแนวทางของการพัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความพึงพอใจนะครับในที่สุดเนี่ยมันก็เพิ่มยอดขายให้กับทางบริษัท นะครับทางบริษัทไทยเทคโนกลาสกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์เขมฤทัยและก็ทีมวิจัยนะครับทาง ไอ แท็บ นะครับแล้วก็ทาง KXBuild นะครับที่มาช่วยสนับสนุนในโครงการตัวนี้นะครับก็ขอเชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านนะครับที่ต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับหรือต้องการแก้ปัญหาในเชิงของการผลิตนะครับให้เข้ามาติดต่อที่ KXBuild นะครับซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งคอยตอบคำถามและก็สนับสนุนการแก้ปัญหาของท่านนะครับขอเชิญชวนด้วยนะครับ